เดือด หลังแล้วมันล่อเว้ย
ระวังระวัง ระวังระวังระวังไป
อ่าอนุโมทนาทุกท่านทุกคนเด้อ พ่อหลวงแม่หลวงสทคณะกรรมการ คนยอมดงชัยริมระวง และครอบครัว ตลอดจนถึงคุณโยมวิพัฒน์ชัยพัฒนานันท์ คุณโยมรสสุคนชัยพัฒนานันท์ คุณโยม โยมตุ้ย แล้วก็คณะ แล้วก็ท่านสส ท่านสส ครบแล้วขึ้นมาเลยครบแล้วขึ้นมาเลย อ่า ถ่ายรูปกับท่านสสกัน โยมโยมโยมไก่ครับคุณโยมไก่เอาตุงเอาตุงไว้ที่ด้านหน้า อ่าเอาคำคำวิหารอ่าต้นเงินออกไปเลย อ่านี่ครับ ต้นเงินออกไปด้านที่หน้าพระเจ้าเลยนะ นั่งบนก็ได้นั่งลุ่มก็ได้เนอะตามอัธยาศัยเนอะ หาไม่ก็จะนั่งบนก็ได้นั่งด้านล่างก็ได้ตามอัธยาศัย มีกาแฟมีอะไรเนอะ อนุโมทนากับท่านสส พัฒพัทรพงศ์ ลีลาพัฒน์หรือว่าสสตี แล้วก็ ท่านรอง ท่านรองลงแล้วก็คณะเทศบาล
ให้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันแก่ การหับตับเสียยังโภคะหนทางมันไปสู่จันฟ้าเนรปานเสียแก่ศรัทธาผู้กาทั้งหลายทุกผู้ทุกคนจุใหญ่น้อยจะนุโน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กฐินะทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะทุสัง
กฐินะทุสัง
ปฏิคันหาตุทุเสนะ
ทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร
ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้ากฐิน
ขอพระภิกษุสงฆ์รับผ้ากฐิน
บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยินยอมยกให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ
ทั้งผ้านิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่ ท่านพระครูอรุณพัฒนโกศล เจ้าอาวาสวัดศรีอรุณ
จะได้บอก บอกบอก เอาเรื่องหนึ่งสองสาม สาธุสาธุ
ขอเจริญพร โยมแม่ ตายใจจัน เจ้าภาพ พระไตรพระกุศลที่หนึ่ง ถวายพระมุทินันวชิรญาโนหรือวัดพิโก ต่อไปขอเจริญพรคุณโยมสมบูรณ์จองคำ พี่ชายของคุณโยมหมออนิชาจองคำจากปารีสฝรั่งเศส ได้เข้าน้อมถวายพระไตรพระกุศลรูปที่สองที่ ท่านพระอาจารย์พระครูปรัตดาวดึงษ์ธีรวังโส พระกุศลรูปที่สองขอเจริญพร ต่อไป ขอเจริญพรคุณโยม พ่อหลวง คุณโยมอย่างคุณโยมธัญรัตน์พัฒนาภักดี ตัวแทนของครอบครัวได้น้อมถวายผ้าไตร แด่หลวงพ่อท่านพระครู คุณโยมคุณโยมเอาอัฐบริขารเอาบาตรมาถวายหลวงพ่อ เอาบาตรเอาอัฐบริขารมาถวายตุ๊ลุง อ่าเจริญพรคุณโยม คุณโยมรถสุคนโยมไก่ ถวายแต่พระผู้สวดรูปที่สอง คุณโยมตุ้ยถวายเลย ต่อไป ขอ กราบอาราธนาหลวงพ่อท่านพระครูอรุณพัฒนาโกศล เจ้าว่า องค์ครองพระกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของคุณโยมทองชัยฤทธวงศ์ อาตมาภาพท่านไก่ขอเจริญพร คุณโยมทองชัยฤทธวงศ์คุณโยมพัชรันคุณลมพันธ์ คุณโยมรสสุคนชัยพัฒนาและคณะญาติธรรมตลอดจนถึงพ่อหลวง อันเป็นตัวแทนของสถาพี่น้องชาวบ้านบ้านให้ พ่อโกศิธรปัญญารองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันป่าตองตลอดจนถึงรองนายก ปุญญานุภาพภูธรใจวรตุงและคณะคุณบุญเปีย สมาชิกสภาเทศบาลตำบลสันป่าตองได้ถวายต้นกฐินร่วมกับพ่อแม่ออกศรัทธาคณะศรัทธา วัดศรีอรุณขอเจริญพรทุกท่านเลย โยมไก่ร้านโยมเสกเตย คุณแม่ญาติโยมที่โยมวิหารเนอร์อนุโมทนากันเนอร์คุณโยมสมบูรณ์โยมพ่อเกษมแม่แม่แดงใจจันทร์ ได้ถวายต้นกฐินเนอร์ศรัทธาอยู่ในโลกสาธุพร้อมกันเนอร์สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทนา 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 ผู้มีบุญทุกคน อนุโมทนา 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 อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญ กุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน